รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย เจทีบ <Japan. S 2> ีเพื่อประสบการณ์ในการเดินทางที่ดีกว่าโดมคมบาว่า ok สวัสดีตอนเย็นๆค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุโกยเ Japan รายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องร้องว่าสุโกย 名古屋度合イ ขอบคがとครับます。าอย่างนั้นเจกันทีอีพุนครับวันนี้ครซุกยจะบองว่นนี้นะครับเราจะพาไปซุกุยมากเลยนะครับ้ย วันนี้พี่ที่กดตซึ้งลอยอยู่ที่ไหนครับชื่อว่าอะไรนะฮิโรอะไรสักอย่างอะไรที่รอยู่ที่ไหนก็ขึ้นไชมครับฮิโรครับเร่งคนเดียวครับตอนนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่บนเรือนะครับเฟรนี่แล้วตอนนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดคากาวาะนะครับผมมีผมมีภาพชิโกกุนะครับเราจะวันนี้ไปหาเส้นอุด้งที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องอุด้งแล้วก็บอนไซคือได้ใช่ไหมคะยังไงเราพาไปกันนะครับ แล้วก็มีน,นัดสาวนิดหนึ่งสวยนแัแหละสวยแถวนี้นะทะเลสวยมากคือภาษาญี่ปุ่นนะครับเรียกว่าเซโตไนไคนะครับรอบๆนะครับมีเกะาะธรรมชาติสวยมากเลยนะครับโอ้โห,โหร้องปัดยังไงเราไปดูกันครับ ขนาดว่าลงเครื่องแล้วมาต่อเรือเฟอร์รี่ก็ยังคึกคักขนาดนี้สงสัยจะตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้นัดสาวเอาไว้แน่ๆเลยใช่ไหมล่ะคะก่อนอื่นอากิขอแนะนําให้คุณผู้ชมรู้จักกับเซโตไนไกนะคะที่ฮิโรซังจะพาเรามาเที่ยวกันในวันนี้นะคะเพราะอากิเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกับชื่อนี้เท่าไหร่ใช่ไหมล่ะคะเซโตไนไกหรือว่าทะเลเซโตไนนะคะคือทะเลที่อยู่ตรงกลางระหว่างเกาะฮงชูเกาะชิโกกุ hu, ก oku, และเกาะคิวชูทะเลแห่งนี้นะคะถูกใช้เป็นช่อง ทางหลักสำหรับการคมนาคมตั้งแต่โบราณและเป็นที่กล่าวขานถึงวิวทิวทัศน์ที่สวยงามในหมู่ชาวตะวันตกค่ะทะเลแห่งนี้นะคะมีเกาะทั้งขนาดเล็กใหญ่รวมกันประมาณ3,000เกาะและในปีคศ1,988ได้มีการสร้างสะพานและสะพานนี้นะคะยังเป็นสะพานที่มีรางรถไฟฟ้าและถนนตีคู่ขนานกันที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยค่ะ ฮิโร,ร,รังคะวิ่งเป็นหนังอินเดียเลยนะคะอากิว่าสต๊ปุหยุดก่อน,นขวามือค่ะขวามือ อ๋ออยู่นี้เองทำไมไม่บอกตั้งแต่เด็กตาจ่ายอะไรก็อยู่นี่แหละใช่ไหมรองเตาสีแดงใช่ไหมนี่แหละนี่หองสวยมากนะเราแต่งนะสวั <c oughs> สดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับฮีโร่ครับ มากี่ค่ะมากี่จานใช่ไหมครับใช่ค่ะมาจากเมืองไทยครับค่ะครับอนั้นใช่ไหมที่นี่ยืนคนเดียวหนาวยืนคนหนาวรอมานานมากใช่ไหมแค่ผมมาจากเมืองไทยคือใช้เครื่องบินใช่ไหมคือคนนั้นรถไฟนั่งเรือข้ามทะเลว่ายน้ำเองทุกยน้ช่องจนี้มันโหน้าน้ำอะไรครับที่นี่เจ้าหมัดคากาวะนะครับเคยมาเคยมาหรือเปล่าไม่เคยค่ะะอืมเดี๋ยววันนี้ผมมีอะไรอยากจะแนะนําเยอะแยะไปไหนก่อนดีอืมหิวอ่ะหิวลองมานานแล้วหิวหิวใช่ไหม อดนดน,ดน,ดนี้น,น,นักของนี่นะนินิดนึงคุณผู้ชมยังไม่รู้จักก็มีเยอะนะฮะโอเคอคือมัคคนะครับมัคิจันนะครับคือเขาเป็นน้ำแบบในประเทศญี่ปุ่นตัวนี้ครับแล้วก็มีทำเนียดด้วยนะ MISS world japan 2014เป็น f i n ลิสต์โอ้ผมไม่ได้อะคน <c oughs> ผ,ผู้ชายแน่อนยังไงเดี๋ยวผมจังหวัดคากาวานี่นะครับมีชื่อเสียงเรื่องอุด้ง ท่เฉานะครผมพาไปรามพิเศษเลยไปไหมอยากไปอยากไป,ไปก่อนจะตามฮิโรซังกับมากิตจังไปเที่ยวกันนะคะอากิคอแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับมากิตจังอย่างเป็นทางการก่อนนิดนึงค่ะ มากิจังนะคะหรือชื่อจริงว่ามากิชิมานะคะเป็นนางแบบลูกครึ่งไทยญี่ปุน่นอายุ23ปีค่ะ mm hmm. เห็นสวยๆน่ารักแบบนี้นะคะ mm hmm. ก็เพราะว่ามากิจังมีตำแหมงรางวัลการันตีความงามจากหลายเวทีค่ะไม่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศในการประกวด Best g e n i u s Award 2013เป็นรางวัลสำหรับคนที่ใส่ย,ยีนแล้วดูดีซึ่งเป็นรางวัลที่มีชื่อเสียงยาวนานมากของประเทศญี่ปุ่นค่ะและล่าสุดนะคะมากิจังก็เพิ่งออกซิงเกิลเพลงในญี่ปุน่นร่วมกับสมาชิกอีก2คนชื่อวงว่า จีนิสค่ะเป็นยังไงคะสาวสวยที่จะไปเที่ยวจังหวัดขางาวะกับพี่โรซังในวันนี้ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะคะถึงแล้วที่นี่ถึงแล้วที่นี่นหรอซาคาเอดะอุด้งตรงนี้นนมิชิเซมาคนเยอะดูดิโอ้ตื่นเช้านะโอเคเข้าไปแล้วครับเข้าไปนะ จังหวัดคางาวะนะคะเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่เล็กที่สุดในญี่ปุ่นค่ะซึ่งสินค้าที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือซานุกิอุด้งนะคะซานุกิคือชื่อเมืองในจังหวัดคางาวะนะคะบนเกาะชิโกกุนับได้ว่าเป็นต้นตำรับอุดงของญี่ปุ่นเลยค่ะ และในปัจจุบันนะคะพื้นที่ในจังหวัดคางาวะเต็มไปด้วยร้านอุด้งที่อัดแน่นกันอยู่มากกว่า900ล้านที่ไม่ว่าจะหันไปทางไหนคุณก็จะเจอแต่ป้ายร้านอุด้งเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะจนถึงขั้นว่ามีคนเคยแซวว่านะคะที่นี่มีร้านอุด้งเยอะกว่าสัญญาณไฟจราจรซะอีกค่ะโอเคเ้าอันนี้รู้จักไหมอุด้งเนี่ยมี2แบบโอ้โหหรอมีคาเคะกับบุกคาเคะอะไรดีมากินะขอคาเคอุด้ง คาเคลดองโชวคาเคลดองโชวร้านซากาเอดะนะคะเป็นแบบเซลฟ์เซอร์วิสโดยเราสั่งแค่เส้นอุด้งที่หน้าเคาน์เตอร์เท่านั้นนะคะว่าอยากจะได้ขนาดไหนเล็กกลางใหญ่นะคะส่วนที่เหลือเราก็จัดการเองได้เลยค่ะชอบไม่ชอบอะไรก็สามารถเลือกใส่ได้ด้วยตัวเองทางร้านก็จะคิดเงินตามของที่เราเลือกใส่ลงไปค่ะยืดตลอดเยนี่ใจะ

นีอด้อซงงนุ่มๆอะเนียเซงไม่ไม่ไใช่ไม่ปกติไม่ธรรมดาอร่อยมากเลยอะรสชาติซุปของอันเนี้ยไข่ดิบที่ใส่ไปเนี่ยมันผสมกันกลมกลืนอันอร่อยมากอันนี้ก็ข้างในมีผักโกโบเหมือนกัน ประจำไม่เต็มด้วยพักกระเพาะอาหารของคุณผู้ชมกันสักครู่นะคะเดี๋ยวเราตามฮิโรซังและมากิจังไปเที่ยวกันต่อขอบอกค่ะว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะมาสิมาสิสุโันน JTB เพื่อประสบการณ์ในการเดินทางที่ดีกว่าแล้วถิงแล้วสถานีรถไฟสวยเนาะสวยค่ะสวยมากโคโตฮิระเอกิครับแล้วก็วันนี้มผมอยากจะแนะนำให้มาคิจันเนาะที่นี่มีทักซี่พิเศษ

ถ้าคุณผู้ชมนั่งรถไฟมาลงที่สถานีโคโตฮิระแล้วก็จะได้เจออุดอง้งแท็กซี่จอดเรียงรายรอบริการคุณอยู่ที่หน้าสถานีเลยนะคะ ที่เห็นทำอูด้งติดอยู่เนี่ยนะคะไม่ใช่แค่สร้างจุดเด่นเท่านั้นนะคะเพราะพนักงานขับรถนะคะยังสามารถแนะนําร้านอุด้งอร่อยๆอร,อยอร,ยรวมถึงโรงเรียนสอนทําอูด้งให้ทั้งคู่ได้ด้วยค่ะทุกที่ที่พนักงานขับรถแนะนํานะคะต้องไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะโรงเรียนทําอูด้งอะไรตมาสสโโอเคเาไปเาไปดีกว่เข้าไปเลยใช่ชถึงที่หมายแล้วค่ะเราตามฮีโรซสังกลับมากิจังไปทําอูด้งกันดีกว่า

นากาโนอุด้งักโกโคโตฮิราโคนะคะเป็นโรงเรียนสอนทำอุด้งที่มีชื่อเสียงในเมืองโคโตฮิระนะคะมีคนสนใจเข้ามาเรียนทำเส้นอุด้งสดกับที่นี่เป็นจำนวนมากจะเป็นเพราะอะไรนั้นคุณผู้ชมรอชมนะคะยัยชอบไอปไอปเอ้าจับปั๊ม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 ที่นี่นะคะที่นี่นะคะ 、はい、しっかりと頑張りますはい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 日本ฮีโรชิโตยูเกะน่ารักไหมนะคะมัดจังของเรานะคะทําอุด้งไปร้องเพลงไปด้วยนะคะมัดจังบอกว่านะคะเพลงจะทําให้เส้นอร่อยมากขึ้นค่ะที่นี่ก็เลยแต่งเพลงในการทําอุด้งขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานในการทําอุด้งนั่นเองค่ะอัน

ที่เห็นใช้เท้าเหยียบแบบนี้นะคะสําหรับคนไทยอาจจะมองว่าไม่สุภาพใช่ไหมนะคะแต่สําหรับคนญี่ปุ่นแล้วนะคะเป็นวิธีนวดแป้งทําเส้นอุด้งแบบต้นตํำรับค่ะซึ่งมีมาตั้งแต่อดีตเขาจะใช้ถุงพลาสติกใส่แป้งไว้อย่างสะอาดอยู่แล้วนะคะและการนวดแป้งด้วยเท้านั้นนะคะจะทําให้เส้นอุดง้งเหนียวนุ่มเป็นพิเศษเคล็ดลับของการนวดแป้งด้วยวิธีนี้น่าจะอยู่ที่การลงน้ําหนักเท้าอย่างเหมาะเาะ เขาบอกว่าการใช้เท้านวดแป้งด้วยความชํานาญนั้นจะได้น้ําหนักและอุณหภูมิที่พอดีในการนวดน้ําหนักที่ลงบนเส้นนั้นจะไม่เบาหรือมากจนเกินไปทําให้ได้แป้งที่กําลังพอดีค่ะいらっしゃいませ วัวแล้วครับคุณผู้ชมได้แล้วครับเห็นไหมครับเมื่อกี้เราเส้นนะสา่องเงาออกขนาดนั้นนะตรงนี้ต้องได้เรียบร้อยแล้วครับพักห้านาทีเส้นอุด้งที่ทำนั้นนะคะเรียกได้ว่าเป็นโฮมเมดสร้างสารรค์เมนูอุด้งได้ตามใจชอบไม่ว่าจะเป็นเทมปุระอุดง้งอุด้งเย็นหรือจะนำเส้นคลุกไข่ไก่ที่เรียกว่าามทมาอุดง้งนะคะ,ะก็อร่อยทุกเมนูเลยล่ะคะ่ะ

あなたは、さぬきうどん作りの秘伝を本場さぬきで一生懸命習得し、その技術は誠に立派なものでありました。今後、にご家庭で活躍されることを希望いたします。よってここに卒業者をします。四国さぬきことひ中野うどん学校。あ、分かりました。はい。ありがとうございます。うどんの作り方、全部入ってます。そしてこれが、マイメンポ เว็บไซต์ wabisabi.jp.com ่ไปแล้วอร่อยมากมแล้วอร่อยมากเลยสน,นสนุกมากๆเลยเมื่อกี้ชื่อว่านาคานิชิชินโชเอ็น ที่นี่เหรอบะวงไซเยอะมากนี่พ่อบอกเนี่ยชอบมากวงไซอาจจะผู้ชายชอบเนาะผู้อิ่ผู้อิ่รู้สึกยังไงบ้างครับวงไซเยรู้สึกรู้สึกดูแล้วแบบโรแมนติกหรือเปล่าโรแมนติกเหรอฮะโรแมนติกคนนละเรื่องงึโรแมนติกเนาะใช่ที่นี่แหละครัโอ้โหโอ้โหโดสดโดสุดขอบคุณค่ะโอ้โหที่นี่เยอะมาก

なんでそんなにこの町は盆栽で有名なんですかそうですね、この黒松って樹脂なんですけど非常に日本でこの黒松が育つのに適した環境もありましてそれとそこに瀬戸内海ってあるんですけどそこにもう数々島があるんですけどそこに非常に盆栽に適した素材があったっていうのが言われになってますけどね盆栽のね、その見方というか美しさとかその美徳っていうのはどういうものなんでしょうか、はいはい、形とスタイルもそうなんですけれども、この川肌 これ古ショ感って言うんですけど、えー、この川の一枚一枚が一年とか時代が乗ってるんですよねですから盆栽一枚一枚がそうなんですよ、えー、ここの時代感を鑑賞していただくのが一番盆栽に魅力に近づけるんじゃないと思いますけどね時代感あのやっぱり50年超えてこないとこういった川が出てこないんですよーハース、はい、<laughs> 一番高いのどれですか一番価値の高いのですかね,すね値段あちらにありますねあります見てみますか <laughs> บอนไซถือเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของงานศิลปะที่ทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมของญี่ปุ่นซึ่งที่จังหวัดคางาวะนั้นนะคะปลูกต้นสนคูโรมาสึมาตั้งแต่สมัยเอโดะ โดย80%ของต้นคูโรมาซุทั่วโลกมาจากแหล่งปลูกในเมืองทาคามาซุในจังหวัดคางาวะค่ะซึ่งต้นสนญี่ปุ่นหรือว่าคูโรมาซุนะคะถือว่าเป็นราชาแห่งบอนไซโดยบอนไซที่นี่นะคะจะปลูกในดินปนทรายที่น้ําระบายง่ายๆนะคะจึงเป็นที่ยอมรับกันนะคะว่าบอนไซของที่นี่รากจะแข็งแรงและเน่าได้ยากด้วยค่ะและที่สวนบอนไซนากานิชิแห่งนี้นะคะก่อตั้งมากว่า100ปีโดยอาจารย์โยอิจินากานิชิเป็นผู้สืบทอดรุ่นที่5ค่ะ アアトンボンサイアンハプティー、ペンティスインれちなみに何年ぐらいの時、はい、ですかこれでも樹齢が250年。ソンライハーシピソンライハシピ

なんか数ローテーレンス。あ、いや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 。ちゃんと、あの。なるほど、はい。タイの人にね。あの、まあ、盆栽興味ある人いっぱいいると思うので、少し、まあ、の。メッセージみたいな。お願いします。僕も、あの。タイに一個あるんですよ。あ、そうですか。はい。ですから、あの、タイで、ぜひ、日本の盆栽も楽しめるチャンスが。たくさんありますんで。なるほど。 お見かけしたらぜひ声をかけていただければ日本文化の盆栽をご紹介したいと思いますので盆栽はいじゃあこれ持ってきてくださいこれはさすがに大きいですけど手頃なサイズから皆さんに楽しんでいただきたいと思います待ってますよろしくお願いしますお邪魔します今日はありがとうございましたありがとうございましたコップンカップコップンカップサワディーカップサワディーカップすごい上手いじゃないですかよかったですか เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้คงจะอิ่มท้องไปกับอูดง้งและก็อิ่มตาไปกับความงามของต้นบอนไซแล้วใช่ไหมล่ะคะซึ่งอากิเชื่อว่านะคะทุกอย่างในจังหวัดคังอวะเกิดขึ้นจากความรักและความใส่ใจกับทุกๆสิ่งที่สืบทอดจากรุ่นเก่าจนถึงคนรุ่นใหม่ที่ยังคงเอกลักษณ์ของคังอวะเอาไว้และมุ่งมันที่จะให้สิ่งเหล่านี้เป็นสัญ,ญลักษณ์ของความทุ่มเทของทุกๆคนคะ่ะมากิจําเป็นยังไงบ้างคะวันนี้สนุกมากวันนี้สนุกใช่ไหมสนุกมาก อุด้งเป็นยังไงอร่อยมากเลยอุด้งตัวเองทำอ่ะอร่อยสุดๆ <laughs> แล้วเอ่อบอนไซเป็นยังไงบ้างครับบอนไซก็สวยมากประทับใจมากประทับใจใช่ไหมครับสำหรับรายการซูโก้ญี่ปุ่นนะครับอาทิตย์หน้านะครับเราจะไปกันจังหวัดโอคายาม่ากันครับอ๋อมากิจังอาทิตย์หน้ามีเวลาไหมมีสิมีไปด้วย <laughs> ไปไหม <laughs> ไปไปมาด้วยเนาะถ้าอ,อย่างงน,นอาทิตย์หน้ามากิจังก็มากับผมนะฮะด้วยกันกับรายการซูโก้ญี่ปุ่นนะครับ

うどんの面でつながっているうどんの橋を渡るとそこでは小さな盆栽という木たちが大きな手を広げて待っていたヒロサブダーナーマーキチャンヤンコンユコブラーナカトンペッタルウチオカンターティチャは、ワットオカヤマカピロサン ที่รับประกันว่าได้ทั้งความรู้ความสนุกตื่นเต้นและอิ่มท้องอย่างแน่นอนอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนกินข้าวเย็นให้อร่อยแล้วมาพบกันใหม่สัปดหาห์หน้านะคะสวัสดีเดี๋ยวมาตะไอมาโช